หาเมนูแก้หวัดพี่น้อง ผัดลูกชิ้น ลูกชิ้นใส่เห็ด ใส่กันกับเห็ดนะ เห็ดแล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ใส่หน่อไม้หน่อยหนึ่ง แล้วก็สิใส่ใบยี่หร่าพี่น้อง ให้มันเผ็ดๆเลย เอาให้หวัดแตกไปเลยค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใบยี่หร่า ทั้งหอมทั้งเผ็ดพี่น้อง สะใจ คันเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้นี่ กินลงไปนี่สว่างเลยค่ะ ไข้แตกเลยล่ะ เมนูเด็ดค่ะ ยามเป็นหวัด มักแฮง มักกินแฮงยามเป็นหวัด เฮ็ดให้น้ำมูกไหลไข้แตกไปเลยค่ะ ใบยี่หร่า สุดยอดเลย สมุนไพรบ้านเฮาเนาะ สมุนไพรไทยดังไกลไปทั่วโลกค่ะ อยู่ออสเตรเลียก็ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาอยู่ก็ปลูกไว้ต้นเดียวนี่ก็บ่ทนกินละค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวนี่ก็เฮาแฮ่งตัดเพิ่นแฮ่งแตก แตกคักแตกแน่ กินบ่ทันดอก แล้วล่ะจ้ะ ปิดไฟ ราดลงไป มื้อนี้ได้ข้าวสวยค่ะ เป็นข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกันค่ะพี่น้อง เมนูนี่ ลองเบิ่งด้วยค่ะเด้อ รับรองบ่ผิดหวังค่ะ นะ เด้งออกจากจานก็มี